สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถเด็ดเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ
อ่าวันนี้มีอะไรบ้างคะลูก
บอกเลยนะคะวันนี้นะคะกลับมาพบกับรถเข้าใหม่นะคะสำหรับรถแคมรี่คันนี้นะคะ
รถแคมรี่ปีไหนอะไรยังไงคะลูก
คือสงสัยไหมทำไมผู้บริหารเขาถึงชอบใช้แคมรี่
อ่ะบอกไว้เลยก็ได้ค่ะ แม้กระทั่งตัวคุณแม่เองยังชอบเลยนะคะแคมรี่ยิ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวไฮบริดนะคะ
อืม ใช่สองจุดห้า
ไฮบริดเนี่ยเป็นเครื่อง
Hybrid Premium ด้วยนะ
สองจุดห้านะคะ ไฮบริดคือระบบน้ำมันด้วยแล้วก็เป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรคะใช้ทั้งระบบน้ำมันระบบไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็
อืม โอ้ยล็อก ถูกต้องถูกต้อง
ยิ่งถ้าใช้ในเมืองนะคะรถติดหน่อยอะไรหน่อยเนี่ย
ขับขี่นี่คือโคตรประหยัด
ตัวไฮบริดเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
คันนี้เป็นไงดูรอบคันลูกคุณแม่รู้สึกว่าสภาพดีมากเลยค่ะ
คันนี้เนี่ยอ่า สภาพดีมากถึงจะเป็นสีดำแต่รอยขีดข่วนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะมีน้อยมากนะคะ
ใช่เพราะปกติเนี่ยสีดำเนี่ยมันจะเสียตรงไหนหรือเปล่าคะลูกรอยขีดข่วนจะเห็นชัดมากแต่พอเป็นคันนี้ถือว่ารอยขีดข่วนแทบไม่มีเลยก็ว่าได้อ่า
ถูกต้อง น้อย น้อยมากอ่ะขอย้ำเรื่องสเปคกันอีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะเบาะหนังไฟฟ้าคู่นะสำหรับคันนี้
ค่ะ
ได้ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยเหรอคะ
เลข ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เนี่ยมีหลังคาซันรูฟอะไรเรียบร้อยแล้ว
โอ้มีซันรูฟด้วยค่ะ
แล้วก็ราคาคันนี้นะคะไม่ข้ามล้านนะคะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่แสนสองนะคะ
ถ้าจำไม่ผิดคันนี้มานี่ป้ายแดงอันนี้เป็นเป็นไฮบริดอะไรนะพรีเมียมเหรอคะ
ไฮบริดพรีเมียมด้วยค่ะ
เพราะว่าคันนี้ออกมาป้ายแดงน่าจะประมาณล้านแปดล้านเก้าได้เหมือนกันนะคะถือว่า
อืม คือ
ถูกมากับป้ายแดงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะเกือบเอ่อหกหกเจ็ดแสนได้เหมือนกันนะคะ
ถูกต้อง ใช่เลย คืออยากจะพูดเพิ่มเติมนิดนึงตรงที่ถามว่าทำไมคุณแม่คิดว่าเออรถคันนี้ผู้บริหารถึงเลือกใช้เยอะ คือด้วยความที่เขาเนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะ
แล้วอีกอย่างเขามีความ luxury นะคะเขาเรียกว่า
ถูก ออปชั่นภายในจัดเต็ม
ภายใน การนั่งคือความกว้างขวางของคัมรี่เนี่ยถือว่าเยอะมากใหญ่มากอะ
ค่ะ ใหญ่มากใหญ่มาก
นั่งสบายนะคะนั่งสบายโดยเฉพาะถ้าเป็นระดับผู้บริหารจะนั่งเบาะหลังนะคะเบาะหลังเขานี่ก็คือถือว่าเป็นอะไรที่กว้างขวางนั่งสบายหรูหรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกถูกถูก
มากๆค่ะ
คือถ้าใครเคยได้ลองขับทั้ง สาม รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Vios Altis แล้วก็ Camry จะรู้สึกเลยว่ามันมีความแตกต่างกันเนาะ
ความต่างเยอะมากยิ่ง
โดยเฉพาะ Camry นะโอ้โห
แคมรี่แล้วเป็นเครื่อง สองจุดห้า แล้วก็ภายในออปชันเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าต่างจากเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
สองจุดศูนย์ ต่างจากเครื่อง สองจุดห้า ที่เป็นน้ำมันล้วนมากๆนะคะคือออปชันเต็มจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะคันนี้เป็นถึงจะเป็นรถ
ค่ะ อืม ขอ อืม
used แล้วก็เป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะที่หนูบอกว่าพวกระบบทุกอย่างเขาจะเปลี่ยนกันตามเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนตามระยะว่างั้นเถอะ
อ่า ถูกต้อง ดูได้ยังไง ใช่ ถูกต้องค่ะ ก็สามารถดูจากในเล่มเล่มทะเบียนได้เนาะว่าก่อนหน้านี้เจ้าของเป็นใครเรามีเราไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะคะ เล่มชำรุดสูญหายเราไม่ขายที่เพชรยนต์นะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึง
อืม
ดูได้ยังไงว่าเฮ้ยเขาปรับเปลี่ยนทุกระยะจริงหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าใช้งานไปแสนสองแล้วไม่ปรับเลยหรอ อันนี้ด้วยความที่รถเป็นปี ยี่สิบเอ็ด เนาะแต่เขาได้ยางปี ยี่สิบสี่ รู้เลยว่าเขาปรับตามระยะแน่นอน
อืม
เพราะว่าปกติพวกยางเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนกันทุกสามปี
อืม
พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆสามปีหรือไม่แสนโลเขาจะเริ่มเปลี่ยนยางกันแล้วค่ะ
ใช่สามปีแสนโลเขาก็จะเปลี่ยนนี่ได้ยางปียี่สิบสี่
คือรถปลดระวัง
ยางปียี่สิบห้ายังไม่ทันได้ผลิตเลยเนี่ยเขาได้ยางใหม่สุดนะคะ
อืม รถปลดระวังหน่วยงานเนี่ยเหมือนที่น้องขิงพูดอะค่ะ คือดีตรงที่ว่าเขาเปลี่ยนอะไหล่ทุกๆอ่า
แล้วมันเช็คในศูนย์ได้
เปลี่ยนอะไหล่ทุกๆระยะเนาะ
มันสบายใจ
ควรจะเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
เออรถคันนี้เราจะไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นโรงเก็บนะคะ
ถูกต้อง อ่าแจ้งอีกทีนะคะ
ก็อืม
รายการรถเด็ดเพชรยนต์นะคะ เป็นรายการรถเข้าใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือรถสภาพก่อนปรับ
ค่ะ
อ่ะคุณแม่ถอยออกมานิดนึงค่ะ
อ่ะสวยค่ะ
เราจะได้ให้ดูริ้วรอยรอบคันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแต่คือประเด็นคือมันไม่มี
ไม่มีเลยอะขิง น่าจะขึ้นขึ้นทำความสะอาดได้เลย
คืออ่ะอันนี้คืออันนี้คือขี้นกนะคะล้างสีดูดฝุ่นอะไรหายหมดนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ท้ายนี่สวยมากไม่ต้องพูดถึงเลยโหกาบข้างล่างนี่ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะ
อืมสวยจริง สวยจริง
สวยมากสวยมากสวยมาก
คือถือว่าเนี้ยบมากๆค่ะ ก็คือน่าจะแค่ทำความสะอาดภายในนะคะแล้วก็ล้างสีดูดฝุ่น
อืม คันนี้ไม่ต้องทำสีค่ะคันนี้ไม่ต้องทำสีเลย
อ่าไม่ต้องทำเลย ล้างสีดูดฝุ่นขัดหน่อยก็สวยแล้วด้วยความที่จริงๆรถคัมรี่สีสีที่ขายดีจริงๆอ่ะก็จะมีสีขาวกับสีดำ
นะคะ สวยกิฟสวยกิฟ ถูกต้อง
อ่าที่ขายดีมากๆ ซึ่งยิ่งยิ่งเวลา
ค่ะ
อะไรที่เป็น luxury และเป็นสีดำอ่ะ
ค่ะ
มันจะขึ้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ว่า
อืม คันนี้ได้กล้องหน้าด้วยนะ เมื่อกี้แอบเห็นนิดนึง
เออใช่มีกล้องหน้าด้วยนะคะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ว่าถ้าใครต้องการความ luxury นะคะ
อืม
ต้องการพื้นที่ในการภายในที่มันดูกว้างขวางหน่อยนะคะ ที่น้องขิงว่าทำไม Camry ถึงเหมาะกับผู้บริหารถึงเลือกใช้เนี่ยนะคะความกว้างขวางความหรูหราความ luxury เขามีอยู่ในตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะความนุ่มนวลก็มีในตัวเขาเองอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้อง
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นรถที่ผู้บริหารเนี่ยเลือกใช้ค่อนข้างเยอะติดอันดับหนึ่งในสามก็ว่าได้นะคะค่ะก็วันนี้เราสองคนเนาะรถเด็ดจริงๆอ่ะคัมรี่ไม่ได้มีแค่นี้อันนี้คือเอาเข้ามาใหม่จริงๆมันมีเข้ามาทุกวัน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
บางทีรันไม่ทันนะตอนนี้คือรันไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าบางคันก็พอมาถึงเสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไปแล้ว
ก็คือจองแล้วทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยเลยก็เลยจะไม่ทัน
ค่ะ คือพูดตรงๆเราถ่ายทำไม่ทันเหมือนกัน
จริงใช่
นะคะ แต่ก็พยายามอัปเดตให้ได้เร็วที่สุด อย่างวันนี้มีเข้ามาแค่คันเดียว แต่ใครเคยดูรายการเรามาตลอดก็จะรู้นะ บางวันแคมรี่เข้ามาทีหนึ่งสามคัน บางทีก็เข้ามาห้าคันเพราะฉะนั้นติดตามรายการนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จะได้ดูรถเด็ดๆ ที่เราคัดมาให้ในแต่ละวันเนาะ
สนใจก็ทักจองใต้คลิปได้ก่อนได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดการที่ว่าอุ้ยรถคันนี้เราชอบแล้วเอากลายเป็นว่าคนจองไปแล้วหลังจากที่หลังจากที่เขาทำความสะอาดเสร็จนะคะอ่ะวันนี้รถเด็ดเพชรยนต์เอายังไงอีก
อ่ะ ค่ะ อืม อ่ะเพิ่ม ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมก่อนจะไปนะคะ
อ่าได้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ใกล้ๆสี่แยกมีนบุรีนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ
ค่ะ
สามเหตุผลทำไมต้องมาซื้อรถกับที่เพชรยนต์นะคะ อย่างแรกเลยเรามีตรวจ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะอย่างที่สองนะ
ค่ะ
ออกรถง่ายออกรถสบายนะคะ ด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ย บอกเลยนะคะว่าเราได้ top grade จากทุกธนาคาร top grade คืออะไรนะคะ ได้ดอกเบี้ยที่ดีที่สุดและเงื่อนไขที่ดีที่สุดของทุกที่แน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะคุณแม่
ค่ะ
เรามีรับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ สาม ระบบนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์นะคะ
อ่า
น้ำ เอ่อ ระบบไฟฟ้า แล้วก็ระบบเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า
มาซื้อรถมือสองที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รถเด็ดเพชรยนต์ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ